แม่ครัวจ้า แม่ครัวจ้า แม่ครัวนั่งตรงไหนเนาะ
หลับหรือยังถามหานุ
ต้มกระต้มไปให้ลิเกหรือยัง ฮะ ฮะ ผัดกะเพรา โอ้
อ๋อวันนี้ไม่มีข้าวต้มมีผัดกะเพรา
ก็ยังดีครับไม่เหมือนงานที่แล้ว
เป็นไง
มาถามลิเกอย่างดีเลย
ถามว่า
ลิเก 6 ทุ่มจะกินข้าวต้มอะไร
จ้า
ฉันก็บอกข้าวต้มอะไรก็ได้ครับ
ครับ
6 ทุ่มยกข้าวต้มมัดมาให้
อ้าว
หาน้ำตาลทรายหม้อตายไม่
<laughs> ใครเขาเคย
แม่ครัวจ้า แม่ครัวจ้า กับข้าวที่หา เอามาให้ กินกันถูกอกถูกใจ อร่อยเหลือหลายคือผัดหมี่
ว้าวโอ้โหผัดหมี่
อร่อยมาก
ตอนนี้ชุลมุนมาก
ครับผมตอนนี้ผัดหมี่ผัดเป็นกะละมังมาให้เมื่อกี้
ครับ
นะครับ คาดว่าน่าจะมีก๊อกสองนะครับ
<laughs> ทำไมเรา
รอบแรกมันคุยกันหมดแล้วล่ะ
<laughs>
แหมอัศจรรย์สั่งเช้าสักกะทะเด้อครัวมี
อย่าลืม
ลองชมแม่ครัว แม้ใจแทบขาดได้ จัก10 บาทก็คือจีดี
เฮ้ ปะเลาะหารางวัลก็แม่ครัว
นั่นเลย ออกทีหลังเขาเนาะ ดูมันว่า แม่ครัวคนดีเช้านี้ขอมีสักกะทะ อย่าลืมนะจ๊ะผัดให้ลิเกกินหน่อย ใส่หมูเยอะๆใส่ผักน้อยๆผัดให้อร่อย อย่าลืมนะจ๊ะ ตัวโกงตะกะ
เฮ้
พระเอกตะกะ
เฮ้
นางเอกตะกะ
เอา
ตลกธรรมก แม่ครัวผมโด
ว้าว
เกือบมาไม่ถึงบ้านเจ้าภาพ
ทำไมล่ะ
ก็พอเลี้ยวจากถนนใหญ่มา
ครับ
มีไฟปากทางอยู่แค่2 หลอด
ครับโอ้โห
ฉันก็ยุดตรงนั้นดิ
เออ
จอดรถมองหาบ้านเจ้าภาพอยู่ตรงไหน ฉันเป็นคนถือคติว่าถ้ามีหลอดไฟตรงไหนนั่นคือบ้านเจ้าภาพ
โอ้
และปากทางมีแค่2 หลอด
เออ
วนหาบ้านเจ้าภาพ ฮะ ซ้ายมือบ้านเจ้าภาพ ขวามือหลวงพ่ออยู่
แง่
อะไรนะ ฟอกไตเอากูป่วยมาอะไรวะเนี่ย กูเป็นเนี่ย
ไม่เป็นไม่เกี่ยวเลย
ไม่ได้เป็น ฉันไม่ได้เป็นโรคไตแต่ฉันเป็นเบาหวาน เค็มเหรอ ไม่เค็มดอก
เป็นไง
ไอ้คันจะพูดออกไม่อร่อยก็เกรงใจ
อร่อยอร่อย
อร่อยไม่เค็มดอกแต่ฉันก็ไม่กิน ฉันกินอย่างอื่น เป็นคนไม่ถูกกระพัดกะเพรา จ้า ไม่กล้ากินมากห้องน้ำก็คนหลาย
เออ
ไอ้ข้างหลังก็ไม่กล้าปล่อยทุกเท่าไร
ทำไมล่ะ
สูงดูว่าเกิดไปนั่งปุ๊บหงายท้องลงบ่อทำไงหรอ เวลาข้างบนอย่างสูงเลยเอ้ยลงไปดูจากข้างหลังน่ะกิ่งลงไปไม่เหลือแล้ว อะไรนะ หรอ เพื่อนใครวะ ใกล้จะหวยออกแล้วครับ วันนี้ก็6 ทุ่มนี่ก็31เนาะวันที่1อย่าลืมนะครับซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กันซะเด้อจะได้ถูกเบอร์พอถูกลอตเตอรี่เราก็หามาดูอีก เหมือนข้างบ้านฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 เยอะ
เป็นไง
ว้ายลูกชายกลับมาช่วงหยุดหลายวัน 3-4 วัน
เออ
กลับมาจากกรุงเทพมางานวันเกิดพ่อเจ้าของซื้อลอตเตอรี่ให้พ่อคู่นึงเป็นของขวัญ
ปัดโท
ลอตเตอรี่ดันถูกรางวัลที่ 1ได้เงิน6
คุณนะ
ล้าน
โอ้โห
แต่ไม่กล้าบอกพ่อ พ่อเป็นโรคหัวใจ
นี่
ถ้าเกิดไปบอกพ่อเดี๋ยวพ่อหัวใจวายตายทำไงเซ็ตเลย
ใช่
เก็บลอตเตอรี่ใส่กระเป๋าไว้ไปปรึกษาหลวงพ่อก็วัด
อือฮึ
หลวงพ่อครับผมซื้อลอตเตอรี่ให้พ่อคู่หนึ่งลอตเตอรี่ของพ่อถูกรางวัลที่1ได้เงิน6 ล้าน
ว้าว
แต่ไม่กล้าบอกพ่อครับทำยังไงดีครับหลวงพ่อ
นั่น
หลวงพ่อก็บอกมึงไปเรียกพ่อมึงมาเดี๋ยวกูพูดเอง เท่านั้นมาถึงหลวงพ่อก็ถามเลยไอ้ทิศสมมุติว่ามึงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ได้เงิน6 ล้านมึงจะเอาเงิน6 ล้านไปทำอะไร เท่านั้นก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างหลวงพ่อพูดผมกับลูกชายจะเก็บไว้แค่คนละล้าน หลวงพ่อสงสัยเอาแล้วไอ้4 ล้านที่เหลือเรา เท่านั้นบอกว่าผมจะถวายให้หลวงพ่อครับ
ว้าว
หลวงพ่อตาย
เอ้าทำไมถึงตาย
หลวงพ่อก็เป็นโรคหัวใจ
แน่
พยายามจะปลอบใจโยมเจ้าของช็อกน้ำลายฟูมปาก
โอ้โห
ตากุฏิเลยแกเอ้ยอัตจันยังว่าเมื่อนี้ครับรางวัล สบายใจได้เนาะกูก็ออกเป็นรถคิวบ้วยเลย
อย่าลืมนะครับมอบรางวัลให้กับดาวตลกแอปเปิลได้นะครับ
ครับ
ให้เขาซะเลยครับ
ครับผม
ก่อนที่จะไม่ได้ให้
สงสัยพรุ่งนี้กูจะไม่รอด
ใช่ครับเขาหาคืนเดียวไง
อ๋อครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องจอดนอนซะแล้ว โอ้ผมเองครับมีชื่อเขาเหมือนกันมีชื่อว่าไอ้เปิ้ลทุกวันนี้อยู่กับน้องสาวแล้วก็น้องชายใช่ไหม น้องสาวสองคน
ชาย
น้องสาวน้องสาวลูก
น้องสาวสองคนแล้วก็แม่ฉันที่เป็นคนขี้เกียจไม่ค่อยอยากไปทำงานทำการปล่อยให้แม่ก็น้องออกไปไล่แตงส่วนฉันนอนสบายจะหลับนอนพักผ่อนกายพักผ่อนกายเหมือนดังว่าไม่อยากจะไปไล่นา นอน
เจ้าเปิ้ลครับเป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน จึงนอนพักผ่อน เป็นเวลาเดียวกัน มาแล้วครับน้องสาว
แม่ แม่ใจเย็นๆถ้าฉันเดาไม่ผิดนะพี่เปิ้ลน่ะหลับแน่ๆเลย จริงๆถ้าเงียบขนาดเนี้ย โอ้โห นอนอืดใช่ปะคุณ
เปิ้ลเอ้ย
เห็นไหมล่ะ
เปิ้ล
แม่ไม่ต้องไปเรียกให้ยากหรอกเข้าไปปลุกเลย
ไปก่อนไปก่อน
ไม่ปลุกเลยเหรอลูก
ใช่ละแม่
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไม่
อะไรเนี่ย
ไปก่อน
ตาย
พี่ใส่อะไรเนี่ย
ชุดอะไรนั่น
อ้าวเขามีสีเหลืองกูก็มีสีเหลืองละวะ โอ้ยเหลืองอาจจะยอมเพ
สวยวนไปค่ะ
เป็นสาวแม่ก็มีอย่างนี้แหละ
ไป แม่เข้าไปปลุกเลยพี่เปิ้ลนะชอบนอนแบบนี้เลยแอปเปิ้ลนะ
แต่ละองค์
แอปเปิ้ล
นางมาจะ
จะไปเลยเหรอ
เปิ้ลเอ้ย
อยู่ตรงนี้ก็ได้
เอา
เห็นไหมล่ะ
ลูกเปิ้ ล
เห็นไหมล่ะ
ลูกเปิ้ลของแม่
เออ
ไปก่อนไปก่อน
เรียกพ่อแม่
ไปก่อนเลยไปปูเสือรอก่อนเลยเดี๋ยว
ลูกเปิ้ล ไปไป
โอ้ย รู้เสืออะไร
ไปไหนแล้วนั่น เปิ้ลเอ้ยตื่นเถอะลูก
เห็นไหม
โอ้ยบอกว่าไปโอ้ย
เปิ้ล
อ้าว
อะ
แม่
เออ
แกซื้อตู้เสื้อผ้าใหม่ทำไมไม่บอก
จะกระตูเสือผ่ากันเนี่ยพี่เปิ้ล
อ้าว
ฉันเองฉันลั่นเปียไงพี่
ลัดเปียน้องพี่
ลั่นเปียโอ้ลั่นเปีย
มึงกับกูจะเดินข้างกันเด้อ
ทำไมเหรอ
หมามันตัดสินใจไม่ถูกจะเห่าหรือหอนก่อน
เอาอีก
พี่นี่สมเป็นพี่น้องกันเนาะ
มาขี้เกียจ
เปิ้ล
แม่
เอาแต่นอน
แม่ก็รู้ว่าเวลานี้เป็นเวลาฉันนอนแล้วพากันมานี่ลืมล่ำลืมล่ำเลยจะไปไหนกัน
ไปหาสวดเด็ก
แหม
ฮะ
สวด
ส่วนอะไร
ฉากดีเหมือนพระเนาะเอง
ทีมเลยเป็นทีมเป็นทีมแม่
เอาแต่นอนเอาแต่นอนจะนอนเอาป้อนนี่มึงไม่ป้อน
เออ
แม่แกก็รู้ว่าฉันเป็นคนชอบนอนถ้าวันไหนไม่ได้นอนฉันก็ต้องออกไปหาเล่นไพ่เล่นไฮโล
เออ
แล้ววันนี้เงินทองก็ไม่มีเพื่อนก็ตั้งวงรออยู่ใต้รถหกโล
ฮะ รถหกล้อ
ตอนแรกว่าจะเล่นไพ่เล่นไฮโลไม่เล่นหรอกมันเสือกไปเอามะพร้าวมาปอกเล่นกัน ฉันก็รอกินเช้าเดี๋ยวที่นี่
เปิ้ลเอ
เออ้
ย เอ็งรู้จักทำมาหากินมันกับคนอื่นเขาบ้างจะน้อยอะไรกันนักกันหนา
แม่
นั่นน่ะสิ
นี่ก็อยู่นี่ก็อยู่
เออ
มันสองคนก็ไปทำทั่ว
พี่เป็นพี่คนโตเขา
พี่คะ เออ
พี่ก็ต้องรับผิดชอบนะน้อง
อีลัดเปียะมึงจะบอกนะมึงจะต่อยกู
ไม่ได้ต่อยพี่เอ้ยฉันเป็นผู้หญิงอ่อนหวานนะพี่
พี่เปิ้ล
ฮะ
วันนี้ฉันไปทำงานไม่ไหวแล้วพี่
ไม่ไหวก็พัก
ก็นั่นน่ะสิลูก
ฉันน่ะรู้สึกว่าไม่สบายแล้วถ้าฉันไปไล่แตงโมนะถ้าเกิดฉันเป็นลมล้มตุ่มไปเนี่ยใครจะช่วยฉันน่ะ
เออ
เอ้านี่ไงลัดเปียะก็อยู่
โห
แม่ก็อยู่มึงจะไปกลัวอะไรถ้าหากวันนี้มึงไม่สบายก็หยุดก็แค่นั้น
ไม่ได้
ทำไม
หยุดไม่ได้
เออเป็นลมก็ดีแล้ววะอีนาง
ทำไม
ทำไม
ยิ่งตะลอนอยู่
ไม่ใช่ลมอย่างนั้น
ยังไงล่ะมี
ก็เป็นลมหมายความว่าเป็นลมล้มตึ้งอย่างนั้นไง
โอ้ยเป็นลมล้มตึง
เออ
เอ็งนี่ไม่ฟังน้องเองเลยนะนั่นไปทำงานกับน้องกันแล้วกันน้องเองไม่สบ
ไม่ใช่เป็นพัดลม เออ
พี่นะ
าย
ไม่เว้ยบอกว่าไม่อยากไปไม่อยากไป
มันเป็นอะไร
ขี้เกียจ
ฮะ
นี่
ตรงๆเลย
นี่เอ็งเป็นโรคขี้เกียจ
เออ
จัดการเลยแม่
มี ยารักษานะเอง
จัดการ
มี
อะไรอ่ะยา
เลย
แม่มียาดียารักษา
อะไร
เออ
ยาอะไร
โอ้
ไม่หนาสามไงล่ะเอาสักสองสามอันไหม
โอ
เอาไหม้
แม่อย่างเงี้ยทุกทีเลย
เป็นหนี้เขาแทนที่จะมาหากินดูสิเนี่ยน้องต้องทำมาหากินเลี้ยงเองทำไมล่ะแทนที่เองจะเป็นพ่อแทนพ่อแม่ทำไมไอ้ป้นไอ้ขี้เกียจ
เออ นั่นได้แม่
สมหน้า
ขี้ขลาดขนาดนี้เองไม่น่าจะเกิดเป็นลูกแม่เลยตายไปกินคงไม่ได้ผุดได้เกิดแม่ก็หาเลี้ยงเองขนาดนี้ไอ้
เห็นไหมล่ะ เห็นไหม แม่บ่นเลย สมหน้า
ตั้งแต่
ป้นเอ้
แม่บ่นไม่หยุดเลย
ยดู แม่ละ
บอกแล้วอย่าให้แม่บ่น
แม่ไหนแทนที่เองจะเห็นใจแม่ตอนนี้แม่มีแก่มากมายขนาดนี้แล้วนะเนี่ยแม่ทำงานก็เลี้ยงลูกมาตั้งสามคนไม่เคยเห็นใจแม่บ้างเลยนะ
ถ้าแม่บ่นเป็นอย่างนี้ทุกที ก็บอกแล้วใช่ไหม เออสมน้ำหน้า แม่ก็บ่นไม่หยุด โอ๊ยนี่ แม่
กูจะดูซิว่าแม่จะนานแค่ไหน
โอ้มึงอย่าท่ากันนะมึง
แกพูดได้
เห
แกพูดได้ทันทีเลย
ลือชุดสุดท้ายแล้วด้วย
แม่รัก
คนอื่นเขาไปกันหมดเหลือชุดสุดท้าย
อะไร อะไรชุดสุดท้ายชุดลิเกนะ
ศิลปินรุ่นแรก
ไม่ไปไหนหรอก
โอ้
เราจะอยู่เอาเสาโรงลิเก
คนน่ารักแม่เป็นลูกเป็นหลานฉันจะไปไหนอยู่กับยายเข็มทรายนี่แหละ
แม่
โอ
คนอื่นไป้ไหนก็ไปเถอะไม่ไปไหนทั้งนั้นเลยจนกว่าจะได้สอนทุกคน
ไปแบกเอาตัวอยู่ใต้เวทีนะเสา
แม่นะเกิดอยู่ที่
เป็นลิเกที่ไม่หวังค่าตัว
เออ
ไม่หวังหรอกลูก
หวังอย่างเดียวคือโครงเล็ก
ลูกเอ้ยรู้จักกตัญญูกตเวทีมันคือความดีที่เราควรรักษาเอาไว้แม่เกิดที่นี่ก็ขอตายอยู่ที่นี่แหละ
แม่
โอ
ไม่ขอ้ไปตายอยู่คณะอื่นหรอก
โอ้
โอ้ อยู่กับยายเข็มนี่แหละอยู่กับวรตอนี่แหละวรตอทำให้เรามีชื่อเสียงจนถึงขนาดนี้ลูกเอ
เออ โอ
แม่
้ย
้ ย
เอาอย่างนี้
เออ
ให้พี่เขาเนี่ยนะไปไล่แตงโดีกว่านะแม่
เออ
มีข้าวให้กินด้วย
ไปนะเอง
เอาไปก็ได้ไปก็ได้
เออไปไปไป
มีข้าวให้กินด้วย
ไปก็ได้แต่ฉันไปเป็นเพื่อนมันนะ
เอาเถอะเอาเถอะแม่จะให้เองน่ะเป็นเพื่อนน้องเฉยๆนะเองทำงาน
เออ
มึงสองคนฟังไว้นะ
หรอก
ฟัง
จ้า
ว่าวันนี้กูไปไล่แตง
จ้า
แล้วแม่บอกว่าไอ้กูเนี่ยไปเฉยเฉย
ได้ฉันจะเป็นพยานให้พี่
เออ
ให้พี่นั้นไปเฉยเฉย
งั้นไป
ไปพี่
อะไรอ่ะ
ห่อข้าว
ก็นี่นะห่อเข่า
ห่อเข่าว้ายมันห่อเข่าก็ไหนละอันนี้ห่อมกกู มึงก็เลยมาคั่วพิษตรงนี้
มา
กูเห็นตุงตุงกูคิดว่า
ไป
อันนี้มันห่อมก
จะห่อเข่า
ลาเปียเอ้ย
จ๋าว่าไงจ๊ะแม่
ลูกสาวคนสวยของแม
ขาแม่ขาว่าไงคะ
่ ไปเอาห่อข้าวไปลูกไป
ห่อเข่าใช่ฉันอีกแล้ว อันไหนก็จะฉันก็ฉัน
ไปแล้ว เร็วๆไอ้โก๊ะตี มึงนี่เหมือนโก๊ะตีจริงๆเลย
ไม่ใช่เองจะไปใช้ใครล่ะไป
หอแต๋วแตก
ใช่ก็ฉันก็ฉันนั่นแหละแม่
บนบนบน
อย่าว่าไปลูก แม่ไม่ใช่เองไม่รู้ว่ายังไง
มึงนี่เดินดัดจริตจริงๆ
เหลือเราสองคน
มิสแกนวิเชียรบุรี
แค่ที่ไหน ผู้ขอกินได้
กูเป็นกรรมการกูจะโหวตให้มึงออกคนแรกเลย
ขอกูทำไม
อับอายขายขี้หน้า
ไม่ได้ไม่ได้รีบไปรีบมาแล้วกันนะลูกนะ
อันนี้แม่ห่อข่าว
ได้หอข่าวมาแล้วเอาท่านนั้นก็ไป
จ้ะพี่ ไป
ห่ออะไร
กัน
ด้วยกันเลยนะพี่นะ
แต่จำไว้นะแม่บอกแล้วนะว่าให้กูเนี่ยไปเฉยเฉย
ได้
ไปเป็นเพื่อน
ไม่ต้องเป็นห่วง
เฉยๆแล้วเอ็งทำงานรีบไปรีบมาไป
ไปงั้นนะ ไป
ไปนาง
พี่ก็ถือพี่จะถือไม่ไหวไม่สบาย
ดูแลน้องด้วยล่ะไป
แม่
เดี๋ยวเอ็งหลับไปนอนอยู่ที่ไร่นะ
บ๊ายบายนะแม่นะ
เออ
บ๊ายบายนะ
ไปไปรีบมาบายบายแม่กลับก่อนนะ
เป็นไม้เบื่อไม้เมากับลูกชายตลอด